5 ความเป็นจริงที่ถ้าคุณยอมรับแล้ว คุณสำเร็จแน่ 5 เรื่องนี้นะคะ เล่นกับความรู้สึก เล่นกับความคิดจริงๆค่ะ ข้อ1นะคะ คุณต้องยอมรับค่ะว่า ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆค่ะ การตัดสินใจที่จะทำเรื่องที่คุณอยากทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณกลัว คุณกลัวว่าจะมีคนพูดถึงคุณไม่ดี คุณกลัวว่าคุณจะยังไม่พร้อม แล้วคุณก็คิดว่าอยากรอให้มันเก่งกว่านี้ ให้มันแม่นกว่านี้ หรือว่าที่สำคัญคุณอยากให้มัน perfect กว่านี้ แล้วมันจริงเหรอคะว่าเราจะรู้ว่าคำว่า perfect มันมีอยู่จริง คำว่าดีแล้ว มันมาแล้วจริงๆ หรือว่าคำว่าฉันมั่นใจมากๆแล้ว ฉันพร้อมแล้วจริงๆ มันมีเหรอคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราไม่ต้องมานั่งมัวแต่รอค่ะว่าต้องให้มันสมบูรณ์แบบก่อน ต้องให้มันดีก่อนแล้วฉันถึงจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ต้องรอค่ะ แค่คุณยอมรับให้ได้ค่ะว่ามันไม่มีหรอกค่ะคำว่า perfect อะค่ะ เพราะว่าถ้ามันจะต้องมีอะไรที่สมบูรณ์แบบ นั่นหมายความว่าคุณก็จะไม่ได้เริ่มทำสักทีนะคะ ยอมรับค่ะว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะรอ นั่นก็คือคุณก็จะไม่ได้เริ่มสักทีค่ะ ข้อ2นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องในเมื่อวาน วันนี้อาจจะผิดก็ได้ค่ะ สิ่งที่เคยถูกต้องเมื่อเวลาเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งความคิดของคนเปลี่ยน มันก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาใจไปวางอยู่กับสิ่งทุกสิ่ง จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไร มันล้วนแล้วแต่มีความเปลี่ยนแปลงแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลค่ะ คุณไม่มีทางที่จะจัดการทุกอย่างให้มันเป็นไปอย่างที่คุณคิดแน่ๆ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าบริบทของมันเป็นอะไรยังไง จะได้ไม่ต้องทุกข์นะคะ อย่างที่3ค่ะ อันนี้สำคัญค่ะ คุณควรจะต้องยอมรับว่าตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนแปลงได้ จากที่เราเคยคิดว่าเราไม่สามารถที่จะมาอยู่หน้ากล้อง เราไม่สามารถที่จะมาทำงานออนไลน์ได้ เพราะเราเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย แต่ถึงวันหนึ่งทำไมเราถึงทำได้ล่ะคะ แล้วเวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนแปลง ก็แค่เรารู้สึกว่ามันมีอยู่จริงในความเป็นไปได้ที่เรามองเห็น เพราะฉะนั้นเราจะไม่เปลี่ยนคนอื่นค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในความเป็นคุณ แล้วเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณต้องยอมรับค่ะว่า คุณเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคุณเอง สำหรับสิ่งที่คุณต้องการอยากจะให้มันเป็น ถ้าต้องเริ่มต้นนะคะ ด้วยตัวคุณเอง คุณเริ่มเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ ส่วนข้อ 4 นะคะ คุณต้องยอมรับค่ะว่าหลายๆอย่างที่คุณไม่รู้มันยาก แต่ว่ามันแก้ได้จากการที่คุณเรียนรู้ค่ะ แล้วก็พัฒนา อะไรที่มันยากก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ค่ะ เราไม่เคยมีความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จัดการได้ การเรียนรู้ การพัฒนา การที่คุณไม่หยุดไปเรื่อยๆ จากความยากที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันจะเป็นไปได้ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะเป็นคนที่พยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวคำว่ายากค่ะ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าอะไรอะไรที่เราทำไม่ได้ ทำไม่เป็น และเราไม่เคยเริ่มต้น ทุกอย่างยากเสมอ แต่การเรียนรู้จะทำให้มันง่ายขึ้น และข้อสุดท้ายนะคะ คุณต้องยอมรับค่ะว่า ชีวิตเราไม่ได้เริ่มต้นว่าเราคิดได้ตอนที่อายุเราเท่าไหร่ แต่มันเริ่มต้นได้จริงๆ ตอนที่เรารู้ว่าเราคิดได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ไม่เป็นประเด็นค่ะ จะเป็นคนอายุน้อย เป็นคนอายุปานกลาง หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่สูงอายุแล้ว การที่จะบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนั้น อยู่ที่ว่าคุณคิดถึงมันและคุณทำมันได้เมื่อไหร่ค่ะ ความคิดมันไม่ได้มากำหนดโดยที่จะบอกว่าถ้าอายุเท่าไหร่แล้วคุณถึงจะทำได้ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่คุณยอมรับเรื่องบางเรื่องค่ะ มันอาจจะติดค้างภายในใจคุณอยู่ และถ้าเรารู้ว่าเราไม่สามารถแก้ทุกอย่างได้ อยู่กับความเป็นจริง แล้วยอมรับมัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับ สุดท้ายแล้ว เรื่องบางเรื่องคุณจะไม่มานั่งจมหรือเสียเวลาไปกับมันค่ะ เรื่องอะไรปล่อยวางได้คุณปล่อย เรื่องอะไรที่คุณคิดว่ามันจะเป็นไปแบบนั้น ด้วยความคิดของคุณเอง และมันควรจะเป็นอย่างนั้น คุณจัดการได้เลยค่ะ ทุกสิ่งที่เป็นความเป็นจริง คุณยอมรับมันได้ คุณสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วคุณก็จะไปได้อย่างที่ไม่เสียเวลา เพราะเรื่องบางเรื่องคิดไปก็เท่านั้น ยอมรับความจริงแล้วเรียนรู้ไปกับมัน แค่เพิ่มเติมการพัฒนาจิตใจและก็ความรู้ จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ ถ้าแค่คุณคิดได้ และคุณรู้สึกว่ามันใช่ คุณก็เจอความสำเร็จไปแล้วครึ่งทางแล้วนะคะ โค้ช Enjoy ค่ะ Success Station สถานีสำเร็จของคนสำเร็จนะคะ วันนี้มาในรูปแบบของพอดแคสต์ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าชอบ ติดตามต่อไปนะคะ เพราะว่า โค้ช Enjoy จะมีพอดแคสต์ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ